ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
จีนยัวแล้วหมายหัวรองอธิบดีกลาโหมเขมรปลอมลายเซ็นผู้นำจีนหุบหุ้นเหมืองแร่ 49% ในกัมพูชา พบเขมรขายเขมรหัวละ 6,500 บาท ลักลอบส่งเข้ามาในไทยล่าสุดพบว่านักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวกัมพูชาค่ะได้มีการออกมาเปิดโปงคดีข้าราชการเขมรกลายเป็นมิจฉาชีพถูกจีนหมายหัวหลังจากเหิมเกริมค่ะปลอมลายเซ็นผู้นำจีนโดยมีการโพสต์ว่าคดีฉ้อโกงรัฐวิสาหกิจครั้งใหญ่โดยพลเอกชวนหยูรองอธิบดีกรมยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหมกัมพูชาเรื่องอื้อฉาวดังกล่าวถูกเปิดโปงแล้วเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมผู้นี้ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งในรัฐบาลกัมพูชาตั้งแต่แรกเริ่มมีการแอบอ้างเป็นนักธุรกิจจีนและเขมรที่วางแผนฉ้อโกงรัฐวิสาหกิจจีนหลายแห่งยิ่งไปกว่านั้นเขายังให้ที่พักพิงแก่กลุ่มฉ้อโกงออนไลน์ซึ่งเป็นโครงการที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์การกระทำของเขาสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อชื่อเสียงของกัมพูชาเมืองแร่เหล็กปลอมคือการฉ้อโกงที่แท้จริงและรัฐวิสาหกิจคือเหยื่อรายใหญ่ที่สุดนายชวนหยูภายใต้หน้ากากของโครงการทรัพยากรแร่เหล็กได้มีการดึงดูดนักลงทุนจากบริษัท China Railway Major Bridge Engineering Group จำกัดและร่วมก่อตั้งบริษัทยงหลง International Group เนื่องจากข้อจำกัดทางกฎหมาย CRMB จึงได้รับอนุญาตให้ถือหุ้นเพียง 49% ในขณะที่นายชวนหยูถือหุ้นอยู่ 51% ในช่วงการระบาดของโควิด -19 นายชวนหยูได้มีการปลอมแปลงลายเซ็นของผู้นำจีนโดยมีการใช้ตราประทับและลายเซ็นเพื่อยึดหุ้นที่เหลืออีก 49% มาเป็นของตนเองแม้ว่าในที่สุดค่ะหน่วยงานสภาแห่งชาติจะชนะคดีในศาลกัมพูชาและกระทรวงความมั่นคงสาธารณรัฐของจีนได้มีการออกหมายจับแต่นายชวนหยูยังคงหลบหนีอยู่เนื่องจากมีบุคคลไม่ทราบชื่อเข้ามาแทรกแซงนายชวนหยูได้ให้ที่พักพิงแก่กลุ่มอาชญากรไซเบอร์ชาวกัมพูชาที่มีมูลค่ากว่า100ล้านดอลลาร์สหรัฐการสืบสวนยังพบว่านายชวนหยูได้มีการสร้างอาคารสำนักงานบนที่ดินของตนเองบนถนนรัสเซียเฟเดเรชั่นบูเลวาร์ดโดยให้เช่าพื้นที่ดังกล่าวในระยะยาวเพื่อให้ที่พักพิงแก่กลุ่มอาชญากรไซเบอร์ชาวกัมพูชาซึ่งเอื้อประโยชน์โดยตรงต่ออาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดนที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐเขาไม่ใช่แค่นายพลทุจริตเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังห่วงโซ่การฉ้อโกงทางไซเบอร์ข้ามพรมแดนที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อระเบียบเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นในความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชาภาพลักษณ์ของประเทศเสื่อมเสียและธุรกิจต่างๆตกอยู่ในภาวะถดถอยเรื่องอื้อฉาวนี้ไม่เพียงแต่เป็นความผิดส่วนตัวของนายชนยูเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจและชื่อเสียงของกัมพูชาอีกด้วยเมื่อนายพลอาวุโสทรยศต่อประเทศ และเพื่อนร่วมชาติด้วยการสมรู้ร่วมคิดกับนักต้มตุ๋นไม่เพียงแต่ทำให้กัมพูชากลายเป็นแหล่งฉ้อโกงทางไซเบอร์เท่านั้นแต่ยังสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้กับบริษัทจีนและทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาดกัมพูชาอีกด้วยและพบว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 12 กันยายน ปีพ.ศ. 2568 ที่ผ่านมานักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวกัมพูชายังได้มีการโพสต์อีกว่าพบว่ามีชาวกัมพูชาค่ะร่วมทำการค้าแรงงานชาวกัมพูชาคนชาติเดียวกันโดยมีการนำไปซุกไว้ในบ้านพักตามแนวชายแดนเพื่อเตรียมที่จะส่งเข้ามาในประเทศไทยว่าทางการกัมพูชาได้มีการบุกทลายบ้านในหน้าที่มีการลักลอบนำแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาเข้าไปประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายในเขตจังหวัดบันเตียเมียนเจยซึ่งก็พบว่าตอนนี้ขบวนการค้าแรงงานชาวเขมรเริ่มที่จะระบาดหนักอย่างมากตามแนวชายแดนอย่างเมื่อไม่นานมานี้เพจกองกำลังบุรพากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งส่วนแยกหนึ่งก็ได้มีการออกมารายงานว่าพิษเศรษฐกิจแรงงานกัมพูชาลักลอบข้ามแดนหนีความยากจนยอมจ่าย 6,500 บาทหวังกลับมาทำงานในไทยเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปีพ.ศ. 2568 เวลาประมาณ 11:30 น.กองกำลังบุรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 12 หน่วยกองร้อยทหารพรานที่ 1204 และฝ่ายปกครองได้มีการจับกุมชาวกัมพูชา 9 รายที่มีการลักลอบข้ามพรมแดนผิดกฎหมายในพื้นที่บ้านกุนหินหมู่ที่ 4 ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าแรงงานกลุ่มนี้เคยทำงานในประเทศไทยมาก่อน แต่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงก่อนหน้านี้ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดและมาตรการการควบคุมชายแดนที่เข้มงวด แรงงานชาวกัมพูชาได้มีการให้ข้อมูลว่าในประเทศของตนเองไม่มีงานทำรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพและไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ยากลำบากและขาดแคลนรายได้อย่างหนักพวกเขาจึงตัดสินใจกลับมาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งเพราะมีค่าตอบแทนที่สูงกว่ามากโดยยอมจ่ายเงินให้กับผู้นำพาเป็นจำนวนเงินสูงถึง 6,500 บาทต่อคนเพื่อเดินทางกลับเข้ามาอย่างไรก็ตามขณะที่แรงงานกลุ่มนี้ค่ะกำลังรอรถยนต์เพื่อเดินทางเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนได้มีการตรวจพบและก็มีการจับกุมตัวได้ทั้งหมดส่วนผู้นำพาได้มีการอาศัยจังหวะชุลมุนวิ่งหลบหนีหายไปเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการนำตัวชาวกัมพูชาทั้งหมดส่งไปที่สถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปและพบว่าก็ยังมีคนไทยขายชาติเข้าไปเกี่ยวข้องในขบวนการนี้ด้วยโดยกองกำลังบุรพากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งส่วนแยกหนึ่งได้มีการโพสต์รายงานรวบแก๊งค้ามนุษย์ลักลอบขนแรงงานเขมรชายไทยรับจ้างพาคนเข้าเมืองคิดหัวละ 4,500 บาทเมื่อเวลา 9 นาฬิกาเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2568 กองกำลังบุรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ หน่วยเฉพาะกิจร2001 ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีขบวนการลักลอบขนแรงงานชาวกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ จึงได้มีการตั้งจุดสกัดกับบริเวณหน้าวัดนิคมเขาตากอน และสามารถสกัดจับรถยนต์เก๋งมาสด้า 3 สีบรอนซ์ทะเบียนกไก่จจาน 3673 ปราจีนบุรี ได้ตามที่ได้รับแจ้ง จากการตรวจสอบพบว่านายปรัชญาสมพงษ์อายุ 26 ปี ชาวอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เป็นผู้ขับขี่และทำหน้าที่นำพา และพบแรงงานชาวกัมพูชาอีก 6 คน เป็นชาย 3 คน หญิง 3 คน ซุกซ่อนอยู่ในรถ แรงงานชาวกัมพูชาให้การว่าพวกตนเคยทำงานก่อสร้างที่จังหวัดปทุมธานีแต่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องจากมีการกวดขันมาตรการเข้าออกประเทศอย่างเข้มงวด เมื่อกลับไปแล้วไม่มีงานทำและไม่มีรายได้ จึงตัดสินใจกลับมาทำงานในประเทศไทยอีกครั้ง โดยได้มีการติดต่อกับผู้นำพา ซึ่งคิดค่าใช้จ่ายคนละ 4,500 บาท เพื่อพาเข้ามาในพื้นที่ตอนในของประเทศไทย แรงงานกลุ่มนี้เล่าว่าพวกตนเดินทางจากบ้านเกิดมาอย่างชายแดน จากนั้นมีผู้นำพาชาวกัมพูชา2คน พาเดินละเลาะตามเส้นทางธรรมชาติ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของเจ้าหน้าที่ จนกระทั่งเข้ามายังฝั่งไทย และมีการขึ้นรถเก๋งที่จอดรอรับ ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตั้งด่านสกัดจับได้ในที่สุด เจ้าหน้าที่จึงได้มีการนำตัวนายปรัชญาพร้อมกับแรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมด 6 คน ส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.อรัญญประเทศ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493